บอกให้แชร์ก่อน เอาเร็วสิ ไม่ขนาดแชร์ยังไม่อยากจะแชร์กันเลยโอ้โหตายแล้ว นะ
ขอกดขอใจขอจอจนประหลอดแตกให้ด้วยนะคะ
เร็ว
มี3
คนละ 9,000
user นะคะ AJO สิริกร วชิระแก้วจินดานะคะ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็อจุดท็อปภาษาไทยนะคะ ส่วน AJO สิริกรภาษาอังกฤษนะคะ ถามกันได้นะคะ เข้าไป user ใด user หนึ่งแล้วถามออกมาถามอีก user ได้นะคะ
เร็วเซ่ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะแชร์ออกไปก่อนแชร์แล้วชื่อเล่นแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามาเร็วเวลามีน้อย นะ บอกให้แชร์ก็ไม่ค่อยแชร์นะถามอย่างเดียวถามแล้วนิ่งๆเงียบๆแล้วหายไปเลยแปลกดีเหมือนกัน นะกดแชร์แชร์แล้วชื่อเล่นแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามา